หากเราพิจารณาผลกระทบทางเศรษฐศาสตร์มหภาค การขจัดคอร์รัปชันอย่างสมบูรณ์ในประเทศไทย จะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพเชิงสถาบันอย่างมหาศาล ปัจจุบันต้นทุนทางธุรกรรมที่เกิดจากการจ่ายสินบน และการวิ่งเต้นในระบบราชการ ถือเป็นภาษีที่ซ่อนเร้น ซึ่งบั่นทอนศักยภาพการแข่งขัน หากไม่มีการคอร์รัปชัน ภาคธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ จะเผชิญกับสภาพแวดล้อมการลงทุนที่โปร่งใสและคาดการณ์ได้ ต้นทุนการดำเนินงานจะลดลงทันที ส่งผลให้เกิดการตัดสินใจลงทุนระยะยาวมากขึ้นตามมา โมเดลทางเศรษฐศาสตร์หลายฉบับ ชี้ให้เห็นว่าการลดดัชนีการรับรู้การคอร์รัปชัน CPI ลงเพียงไม่กี่จุด สามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP ได้อย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI จะไหลเข้าสู่ประเทศที่ความเสี่ยงด้านธรรมาภิบาลต่ำกว่าอย่างมีเหตุผล นี่ไม่ใช่เพียงแค่การออมเงิน แต่เป็นการปลดล็อกกลไกขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แท้จริง โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง และโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ที่ต้องการความแน่นอนทางกฎหมายสูง ซึ่งการไม่มีคอร์รัปชันคือการรับประกันความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด